อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เราจะมาอร่อยกับสามสาวนี้เลยได้ยินมาว่าหนึ่ง สอง สามนี้นะคะเขามารวมตัวกันความชื่นชอบของแต่ละคนจึงมาตั้งร้านนี้ชื่อว่า The Long Table at Shell อ่าเรามาพูดคุยกับเจ้าของร้านนะคะคุณนุจรีดีประหลาดหน่องจ๋าสวัสดีจ้า
ค่ะ
หน่องเล่าที่มาที่ไปของ The Long Table at Shell พระพุทธบาทให้ฟังค่ะ
คาเฟ่เนี่ยนะคะเกิดจากการที่น้องนะคะแล้วก็น้องกับเพื่อนน่ะอยากทำอะไรร่วมกันค่ะเราก็เลยรวบรวมเอาสิ่งที่เราชอบนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เมนูที่เราชอบทานนะคะแล้วก็ของสะสมบรรยากาศในร้านนะคะเราก็เอามาประดับตามส่วนต่างๆของร้านนะคะนอกจากนี้นะคะเรายังมีของ gift shop นะคะของตะมุตะมิเสื้อผ้าเนี่ยมาขายให้สาวๆนะคะได้มาช้อปปิ้งกันค่ะ
ภูมิใจนำเสนออะไรจ๊ะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะบิงซูบันนี่นอฟฟี่ค่ะเกิดจากที่เราอ่ะชอบเค้กบานอฟฟี่นะคะเราเลยเอามา
ค่ะ
mix รวมกันค่ะด้านล่างนะคะจะเป็นแครกเกอร์ช็อกโกแลตนะคะมีเนยค่ะคาราเมลมีกล้วยแล้วก็มีวิปครีมนะคะเนื้อบิงซูของเรานะคะจะเป็นรสนมนะคะรสชาติหวานกำลังดีนะคะรสสัมผัสนิ่มละมุนลิ้นเหมือนปุยหิมะนะคะเพิ่มความ
ค่ะ ค่ะ
cute นะคะโดยการใช้
ค่ะ
white choc แล้วก็ dark choc มาแต่งเป็นตัวกระต่ายนะคะ
อืม ค่ะไปเมนูที่สองของ The Long Table at Shell
บิงซูมะม่วงนะคะเราใช้เนื้อเดียวกับบิงซูบันนี่นอฟฟี่นะคะแต่เราเนี่ยเอามะม่วงตามฤดูกาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอามา mix เป็นท็อปปิ้งนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นซอสค่ะทานกับเจลลี่แล้วก็ซอสนม
ค่ะ เมนูที่สามค่ะ
ปังปัง The Long Table นะคะเป็นขนมปังอุ่นๆนะคะที่ทานกับวิปครีมมีมอลส์นะคะแล้วก็อัลมอนด์สไลด์ด้านบนแล้วก็ราดคาราเมลนะคะรสสัมผัสเนี่ยจะนุ่มๆละมุนลิ้นค่ะค่ะ
อืม อืม มาถึงเครื่องดื่มกันบ้างจ้า
ค่ะอย่างแรกเลยที่เราแนะนำนะคะเป็นลิ้นจี่อัญชันมะนาวปั่นนะคะเราใช้อัญชันนะคะต้ม
ค่ะ
mix กับไซรัปลิ้นจี่หอมๆนะคะแล้วก็เติมความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คั้นสดใหม่ทุกวันค่ะ
อืมลำไยระเบิดตุ้มเลยนะคะระเบิดยังไงเนี่ย
เวลาเรากินน้ำลำไยอ่ะคือเนื้อลำไยมันไม่จุใจเท่าไหร่
อืม
เราก็เลยมา add ให้จุใจเราเลยค่ะค่ะ
ชาไทยชีส
ชาเนี่ยเป็นชาชงใหม่ทุกวันนะคะตัดกับครีมชีสนะคะรสชาติหวานกำลังดีเข้มข้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้หรีดก็ต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษของ The Long Table at Shell จังหวัดสระบุรีให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน The Long Table at Shell ตั้งอยู่ภายในปั๊มเชลพระพุทธบาท กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตำบลพระพุทธบาท อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านสวยมากชื่อว่า The Long Table at Shell มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ เอส บ้างคะน้องจ๋า
ค่ะสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อมารับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตนี่เมชืออีติ้งย่าพิงฉังต้องกินค่ะ